ใครโทรมาวะ
เฮ้ยติมนี่ดิวนะ
อ้าวสวัสดีดิว
มึงเป็นไงบ้างวะ
สบายดีมั้งไอ้โดนผีไล่เมื่อกี้
ไอหัวเป็นไงอ่ะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม
ไม่ดีอ่ะ
มีชีวิตอยู่อ่ะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
เสียงมึง monotone มากเพื่อน ภาพถ่ายมีด เขาแค่ภาพถ่าย โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ มันคานในท่อได้นี่ไม่ใช่แหละ อิมพาสตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบาดิ เบาได้เบา เบาไม่ได้ก็โยนทิ้งไหม ไดอารี่ของเจน อีกแล้วล่ะ บอกเลยว่ามันเนี่ยมันไม่โอเคจริงๆ ครั้งนี้เรามั่นใจว่าเราหลับลึกมาก ทำไมเราถึงตื่นมาในบ้านไม้เก่าๆแล้วเงาที่น่ากลัวข้างนอกนั่นมันคืออะไรอ่ะ เราไม่เคยเห็นเงาอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แต่ครั้งนี้เราหลุดออกจากฝันเองตื่นมาในห้องของเราเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ไททันเจนเจนรู้จักไททันปะ60 เมตรเลยเบิ่มเบิ่มน่ะ ตัวแบบเบิ่มเบิ่มเลย หมูหอนเก่งด้วย โอ้ เซ่คือเซ่เอาไม่ใช่โทษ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  ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โหยนี่ก็ผู้กระหายเซ็กเหรอ คือแบบว่าเซ็กจนตัวดำเลยเหรอ โหไหนเนี่ยเดี๋ยว กูจะกลับมาทวงทุกอย่างของกูคืน อะไรบ้างอ่ะ แล้วไม่ก็คือกูไม่ได้เอาไปอ่ะ ก็ไปเอาคืนกับคนที่เขามาเอาดิ กูเอาอะไรไปอ่ะ ไม่ได้เอาอะไรเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไร เอ้า โอ้ยเหี้ย ถุยเปรต เออเป็นจริงนั่นแหละ อุ้ยเอ้าเหยียบพลาดด้วยน่ารักจัง หลบนะเทียนหล่นตีนนะติมติบ เดินเบาๆหน่อยข้างบนน่ะเออ โรงพยาบาลเหรออุ้ยเฮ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 ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหย โดนลากไปแล้ว ไอ้ยา เฮ้ยทางตรงยาวอย่างนี้ไม่ชอบเลยวะ ใครเข้าห้องน้ำวะ เจ๊เอ๋ผีนั่งขี้ไม่มี เอา ไอ้เหี้ยกูโดนผีหลอกจริงๆด้วยนะ หลอกก็มีแต่จริงๆแล้วไม่มี ไอ้เหี้ยผีนั่งขี้จริงด้วย ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษ แหม ไอเราก็คนที่สงสัยไง ไม่คิดว่าจะเจอคนขี้จริงๆ สบายใจกับ puzzle อุ้ยเหี้ยมัน ก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำรูตรงนั้นไว้ทำไมวะ เข้าใจละ อะไรอ่ะ ปุ๊บ ว้ายเหี้ย เจ็บคอเว้ยทำตกใจเยอะเจ็บคอจริงๆเวลาตกใจแล้วมันเอ้ยมันเจ็บคอเข้าใจปะ ไอ้เหี้ย วิ่งแป๊บแป๊บแป๊บโอเคอันนี้วิ่งได้ละ น่าจะใช่อยู่มั้ง เฮ้ย มาถึงเหรอ กูถอยสุดระยะเลย อุ้ยเหี้ยเว้ยเฮ้ย เว้ยแหลกโหลดผี เฮ้ยเจน อีเจนมึงรีบเดินอะไปไหนแล้ววะ อีเจนอีวิง เนี่ยเราเรียกให้ช่วยนะข้างหน้าไม่ช่วยแล้วงอน อะไรเอ่ย เปรตสัมภเวสีผู้หิวโหยติดพันอยู่กับบ่วงกรรมของตนบนโลกมนุษย์ ความหิวโหยทำให้สัมภเวสีทรมานและเกลียดร้องโหยหวน ชวนขนหัวลุก ก็คือให้อาหารสินะ โมโหหิวเหรอ อ่ะคือลูกพี่โมโหหิวว่าสั้น สนิเกอร์ไหม อ้าวเจน เจน
เจน เจนนี่ผมเอง
ไม่นะตินอย่าเข้ามา ไม่นะ ไม่นะตินอย่าเข้ามา อย่าเลยอย่า ไม่ขีด อย่าเลยอย่าหาฉัน แล้วฉันจะเจอเธออีกได้ยังไง ที่กระท่อม ในป่า ไม่โดนหรอกมั้ง อยู่ไหนวะไอ้ห่า ว้าย ไม่โดนหรอก โอ้นั่นนะครับ UFO ครับเต็มท้องฟ้าเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ แมปมันมีทุกที่จริงๆนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยลืม ติดตลกไปหน่อยโทษ ไปละจ้ะแต่การจุ๊บๆนะ โอ้ยเป็นอย่างนี้ทุกทีสินะ ทูบ ฮะ โอ้ยต้องอีกรอบเหรอ ปิดทางแล้วอะ อ๋อมี นี่อยู่โอเค เริ่มชินปุ่มละ ออกได้จริงเหรอ จะกินไหมอะข้าวอะจะกินไหม บัก โอเคเรียบร้อย ขอให้ไปดีนะ อิ่มแล้วก็ไปซะ ดูจ้ะ บารมีหลวงพี่แทนจ้ะ ขอพาคุ้มครอง สาธุโชคดี